ระดับความแตกต่างของค่าจ้าง อันนี้ก็คือเวลาเขาจะดูในในตลาดแรงงานนะแล้วก็อาชีพที่มีความเสี่ยงแตกต่างกันนะคะถ้าอาชีพที่มีความเสี่ยงสูง ค่าจ้างก็ต้องให้สูงขึ้นด้วยเพื่อแลกกับความเสี่ยงนั้น อย่างเช่นเรื่องของคนคนงานในเหมืองเนี้ยค่ะ ซึ่งเขาต้องมีอัตรา มันต้องจูงใจเขามากพอให้ไปเสี่ยงชีวิตในนั้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันค่อนข้างจะมีข้อจำกัดที่จะมา apply ในประเทศกำลังพัฒนาที่เรามีค่าจ้าง คือมันเลือกไม่ได้ แรงงานมันเลือกอาชีพไม่ได้อะค่ะ หรือเราก็ผ่องถ่ายไปที่แรงงานต่างด้าวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะทำให้มันประเมินตรง hedonic wage rate สำหรับประเทศกำลังพัฒนานี้ทำได้ยาก แล้วมันเป็นเป็นค่า ดับเบิลยู ที เอ อะค่ะ มันไม่ใช่ ดับเบิลยู ที พี นะคะ มันก็เลยมี question ว่า เอ๊ะ มันมาใช้กับในการประเมิน ดับเบิลยู ที พี ได้ได้หรือเปล่านะคะ วิธีที่สองเนี่ยก็คือเราดูตามตรงอันนี้ตกไปนิดนึงนะคะ ก็ใช้วิธีการสอบถามโดยตรงเลย ใช้ state stated difference method ใช่ไหมคะ อย่างเช่นใช้ ซี วี ตอนที่ศึกษาเนี่ยยังเป็นช่วงของ ซี อี เนี่ย choice choice modeling หรือ choice experiment เนี่ยเพิ่งจะเริ่มมีที่ผ่านมาจะใช้ ซี วี เอ็ม เป็นหลักนะคะ ก็เลยส่วนใหญ่ก็จะใช้ ซี วี กันก่อนนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดของการใช้ ซี วี อย่างที่อาจารย์อดิตก็เคยพูดถึงจุดอ่อนใช่ไหมคะ ว่าจะทำยังไงออกแบบ survey ยังไง ให้มันน่าเชื่อถือหรือลดอคติหรือความเบี่ยงเบนลงไปได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยทุก survey อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ซี วี หรือ ซี อี ก็ต้องคำนึงถึงประเด็นของการออกแบบ survey ที่ต้องรอบคอบนะคะ เดี๋ยวจะพูดให้เห็นต่อไป ทีนี้ว่าความท้าทายของคือ ซี วี มันยากในตัวอยู่แล้ว ที่ทำให้ผลออกมาน่าเชื่อถือ แต่ วี เอส แอล ทำให้มันยากขึ้นไปอีก ตรงที่ว่าตัวที่เราถามมันคือเรื่องของการลดความเสี่ยง มันเป็นอะไรที่เรื่องที่มันไกลตัว แล้วมันเป็นอะไรที่นามธรรม คนอะพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยแบบจะแบบไม่ค่อยคุ้นเคยนะคะ มัน abstract อยู่ นี่ก็เลยมันเป็นความท้าทายอีกขั้นหนึ่งของการประเมิน วี เอส แอล ด้วย ซี วี เอ็ม หรือ ซี วี นะคะงั้นเนี่ยเดี๋ยวดิฉันจะจะเน้นทางด้านว่าเราจะออกแบบ survey ยังไงให้มันน่าเชื่อถือนะคะ ค่อนข้างต้องดูตรงนั้น ทีนี้ว่าไม่ต้องกลัวจะใช้ ซี วี ยังไงให้มันน่าเชื่อถือ เพราะตอนนี้มันมีguideline เยอะมากนะคะ ในการออกแบบ ซี วี Survey อันนี้ก็ให้เป็นไว้แต่ว่ายังไม่ได้ให้ full reference นะคะ แต่ว่าไป search ดูได้ แต่ว่าที่จะเป็นคัมภีร์เลยก็ได้ว่าได้ของ ซี วี ก็จะเป็นของ Mitchell and Carson นะคะ Must Risk หนึ่งเก้าแปดเก้า แล้วก็ของ เอ็น โอ เอ เอ โดย Arrow นะคะ Arrow เป็นได้รับรางวัลโนเบลนะคะ ทีมนี้เนี่ย เอ็น โอ เอ เอ เล่านิดนึงว่าทีมนี้มันเกิดขึ้นมาเพราะว่าตอนที่มันมี เขาเรียกว่าอะไรอะเรือน้ำมันล่มที่阿拉斯ก้านะคะใช่ Exxon แล้วก็มันต้องภาครัฐต้องรัฐ阿拉斯ก้าต้องเรียกร้องค่าค่าความเสียหาย แล้วทีนี้ก็มีก็ไปว่าจ้างทีมนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยมาช่วยประเมินค่าความเสียหาย และทีม Exxon มันก็ไปจ้างนักเศรษฐศาสตร์อีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาตีโจมตีผลการศึกษาด้วย ซี วี มันก็เลยต้องหาคนกลางทีมเนี่ยต้องเอาไปเอานักโนเบลเนี่ยรางวัลโนเบลมาดูว่าไอ้ ซี วี เนี่ยมันน่าเชื่อถือจริงหรือเปล่านะคะข้อข้อสรุปก็คือว่า ซี วี ใช้ได้ แต่จะต้องทำ follow ตาม standard ก็คือจะต้องมี guideline ที่ต้องทำแล้วก็จะต้องมีการ test ความน่าเชื่อถือของของตัวมันบางอย่างอยู่นะคะเป็นพื้นฐานอยู่ อันนี้เป็นตัวอย่างว่าเขาแนะนำอะไรบ้าง ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าเราควรจะใช้การสัมภาษณ์โดยตรง personal interviews นะคะหรือ in person interview มากกว่าที่จะใช้โทรศัพท์ หรือว่าการไปไปรษณีย์คือบ้านเราเนี่ย ถ้าเทียบกับต่างประเทศเมืองนอกเนี่ย การ survey อย่างอย่างการสัมภาษณ์เนี่ยยังต้นทุนค่าใช้จ่ายยังถูกกว่ามากกับสหรัฐหรือยุโรปเนี่ยประเด็นนี้อาจจะไม่ค่อยเป็นประเด็นสำหรับบ้านเราหรือในประเทศกำลังพัฒนานะคะเราจ้างเด็กนักศึกษาไปสัมภาษณ์ได้อยู่ แต่ว่าประเด็นคือเราจะต้อง train นักศึกษาให้มันสัมภาษณ์ให้มันสัมภาษณ์ตามที่เราอยากจะให้เป็นนะคะ แล้วก็อาจจะต้องแล้วก็ข้อแนะนำอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราควรจะถาม ดับเบิลยู ที พี มากกว่า ดับเบิลยู ที เอ อันนี้อาจารย์อดิกอาจจะพูดแล้วนะคะ ดับเบิลยู ที เอ เนี่ยมัน unbounded นะคะ แล้วก็คนเนี่ยอยากจะได้รับการชดเชยมากที่สุดอยู่แล้วล่ะนั้นเนี่ยค่า ดับเบิลยู ที เอ มันมันสูงกว่า ดับเบิลยู ที พี ตลอดนะคะ แล้วก็ควรจะใช้ลักษณะการถามลักษณะโหวต referendum อ่าคือถาม yes no อะค่ะ เขาบอกว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้มันเหมือนกับว่าเวลาเราไปซื้อของเนี่ยในตลาดเนี่ยหรือเราไปเข้าเซเว่นเนี่ยมันจะมี price ติดอยู่แล้วอะเราแค่เราจะเอาหรือไม่เอาอะกับ price อันนั้นที่มันเสนอมาอยู่แล้วนะคะ อย่างโค้กกระป๋อง สิบห้า บาทเราโอเค สิบห้า บาทเราเอาแต่ถ้ามัน ยี่สิบ บาทไม่เอาดีกว่า มันก็คือมันก็เลยความเป็นมาว่าทำไมเราใช้พวก single bar หรือ double bar model ใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาแนะนำให้ใช้ไอ้ตัวนี้แหละ referendum vote นะคะ หรือ format คือถาม คือไม่ให้ไม่ให้ผู้ตอบเนี่ยต้องต้องมีความยากลำบากในการคิดว่าจะต้องเอามูลค่าเท่าไหร่ ถ้าเรามีราคาที่เราไปทำการบ้านมาเรียบล่วงหน้าก่อนนะคะ ไว้ไว้แล้วเนี่ยให้ใช้แบบนั้นนะคะ ให้ถามว่า yes or no ดีกว่า แต่ปัญหาก็คือก็คือนักเศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อมก็จะบ่นว่าใช้วิธีการนี้มันต้นทุนมันสูงมาก เพราะว่าค่าผลที่ได้ observation เนี่ยมันจะน้อย ยิ่งถ้าเป็น single bound เนี่ย ผลที่จะเอามาใช้ได้มันน้อยมาก เขาต้องมี sampling เยอะๆค่ะ ต้องเก็บกลุ่มตัวอย่างเยอะมากขนาดใหญ่ ก็เลยก็เลยมีเป็นที่มาถึงต้องมี double bound นะคะ เพื่อลด observation ลงไปนะคะ แล้วก็สถานการณ์สมมุติเนี่ย ก็ควรจะต้องมีอธิบายว่า outcome ของผลเนี่ยมันจะเกิดอะไรไป คือไม่ใช่ว่าสักแต่ถาม scenario ลอยๆอะค่ะ เพราะว่าคนมันจะรู้สึกว่า เฮ้ย เอ๊ะ ที่เราตอบไปมันจะไม่ได้เอาไปใช้จริง หรือว่ามัน คือมันก็ก็เพื่อศึกษาเท่านั้นนะเขาตอบอะไรก็ได้ไง มันทำให้เขาไม่ตั้งใจตอบนะคะ แต่ต้องถามที่มันเป็นสถานการณ์ที่เขารู้สึกว่าเออมันเกิดขึ้นได้จริง หรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญของการ survey เนี่ยจะต้องย้ำเตือนตลอดนะคะหมายถึงว่าเวลาเราถามมูลค่าถาม ดับเบิลยู ที พี เขาเนี่ยต้องต้องย้ำเตือนในเรื่องของว่าเงินที่เขาจ่ายไปเนี่ยเขาจะไม่สามารถเอาเงินนั้นนะไปทำอย่างอื่น คือให้เขามีการ trade off คือชั่งชั่งระหว่างเงินเขาที่เสียไปนะเขาไม่สามารถจะเอาเงินนั้นนะไปใช้อย่างอื่นทั้งในการในการบันเทิงหรือว่าอะไรเดินทางท่องเที่ยวได้นะ เพราะว่าเขาเสียเงินไปแล้วไงให้เหมือนให้เขาคิดว่าเขากำลังจะจ่ายจริงๆนะคะ แล้วก็ต้องมีคำถามที่เรียกว่า follow up question ค่ะคำถามเชิงตรวจทานเพื่อเช็คเช็คความมั่นใจว่าว่าคนที่เขาตอบเราเนี่ยเขาเข้าใจข้อมูลที่เราถามเขา และเขามั่นใจกับคำตอบ ดับเบิลยู ที พี ของเขา อันนี้คือต้องมีเขาเรียกว่า debriefing question นะคะ อันนี้จะต้องมีเลือกเลือกมาเฉพาะตัวไฮไลท์ตัวสำคัญนะ จริงๆ แล้ว guideline มันก็มีเป็นค่อนข้างเยอะอยู่ ใน thesis ก็จะมีอยู่นะคะ guideline อ๋อ ให้ไปในเอกสารประกอบการการบรรยายด้วย เพราะว่าจะได้เป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านถ้าทำ survey นะคะ เพราะว่าถึงทำ ซี อี คุณก็ต้องมีแบบนี้ค่ะ คุณก็ต้องคำนึงถึงประเด็นเหล่านี้อยู่ มาเคสในกรุงเทพบ้างนะคะ อ่าก็ลงพื้นที่ไปปี สองพันสาม นะคะ สำรวจความเต็มใจที่จะจ่ายเพื่อลดความเสี่ยงการเสียชีวิต อันเนื่องมาจากมลพิษทางอากาศของคนกรุงเทพมหานคร ทีนี้ออกแบบสอบถามเนี่ยเราต้องรู้ก่อนกำหนดก่อนว่าเราจะสำรวจแบบไหน อย่างที่บอกมันมีสัมภาษณ์โดยตรง มีไปรษณีย์โทรศัพท์นะคะ ทีนี้ว่าแต่ละวิธีการสำรวจเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกัน จริงอยู่ว่า เอ็น โอ เอ เขาบอกว่าให้เราสัมภาษณ์ก็ควรจะเป็นการสัมภาษณ์ แต่สัมภาษณ์เนี่ยมันมีข้อเสียคือมันมี bias เกิดขึ้น เขาเรียกว่าเป็นเรื่องของเรื่องเรื่องของเอฟเฟกของผู้ให้สัมภาษณ์ผู้สัมภาษณ์ที่มีต่อคนตอบนะคะ คือเราไม่สามารถไปคุมก็คงคิดว่าทุกท่านในที่นี้คงไม่สามารถจะไปถามทุกบ้านด้วยตัวท่านเองใช่ไหมคะ ท่านต้องให้เด็กไปถามเด็กนักเรียนหรือจ้างคนไปถาม ทีนี้ท่านจะรู้ได้อย่างไงว่าเขาถามตามที่เราบอกเขานะคะ มันก็เป็นความยากลำบากเหมือนกัน เพราะบางทีเขาถามเพื่อจะชี้นำก็มีนะคะ นี่เป็นจุดอ่อนของการที่สัมภาษณ์โดยตรงนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยผู้ตอบอยากจะ please ก็คือเอาใจคนถาม มันจะเกิดขึ้นอย่างมากเวลาเราไปถามเรื่องของการบริจาคให้กับกองทุนรักษาสิ่งแวดล้อม เขาต้องการจะโชว์ว่าเขาเป็นคนที่concern เรื่องสิ่งแวดล้อมมาก ก็จะบอกค่าบริจาคที่ค่อนข้างสูง แต่ว่าก็ต้องมี experiment